ออกงานตลอดทุกวันผมดูในเฟซท่านตลอดไม่ได้เบื่อเลยเนาะเออเป็นคนที่นู่นที่นี่ นะครับที่ตอนนี้ท่านก็จะได้มาร่วมนะครับก็ได้พบ
ท่านครับขอให้เป็นเลยนะครับที่มาก็ กล่าวนะครับขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานที่จะเปิดชั่งทองฟาร์มให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่แล้วก็จะก้าวสู่สวนสัตว์ในอนาคตต่อไปนะครับขอบคุณครับครับในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญอีกท่านหนึ่งนะครับผู้ที่ ในการฟาร์มเลยนะครับเรียนเชิญครับและก็นั่งตรงนี้เลยครับเข้าสู่พิธีการเลยนะครับแล้วก็ทำบุญทำประหงครับเรียนเชิญครับ ที่จะได้เปิดการแถลงข่าวนะครับให้ครอบคลุมของทั้งหมดในวันนี้ครับในโอกาสนี้เชิญนะ
วันนี้ดิฉันถือโอกาสแถลงนโยบายสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาท่องเที่ยวเชิงผสมผสาน ที่ตั้งที่อยู่พื้นที่แห่งนี้ในจังหวัดมุกดาหาร เป็นเมืองแห่งธรรมชาติมีมนต์เสน่ห์ ลุ่มแม่น้ำโขง การสร้างสรรค์การเรียนรู้ของจังหวัด
ก็จะได้ฟังเสียงจากท่านผู้บริการนะครับการท่องเที่ยวประจำประเทศไทยนะครับ
เลขาธิการสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดมุกดาหาร ค่ะแล้วก็เป็นคณะกรรมการและเป็นที่ปรึกษาของท่องเที่ยวนะคะ อยากถามว่าการมาท่องเที่ยวของเราเที่ยวได้หมดเก็บเงินไหมนี่คือข้อสงสัยที่ทุกคนจะถามกันเสียเงินไหมนะคะแล้วเราท่องเที่ยวนี้นี่ ที่มา พอเข้ามาปุ๊บต้องมีการกินมีเรามีไอ้บูธอาหารไหมแล้วเราเก็บเก็บเงินไหมเข้ามาเห็น ทำมีเห็นมี
เนี่ยค่ะก่อนที่เราจะเปิดเป็นสวนสัตว์ให้ผู้คนได้มาท่องเที่ยวที่นี่อะค่ะเรามีกระบวนการยังไงบ้าง
ขั้นตอนของเรานะคะตอนนี้เราเราได้ยื่นเอกสารไปไปทางกรมอุทยานแห่งชาติและพันธุ์พืชแล้วนะคะแล้วตอนนี้เรา เรารอแค่ว่าหน่วยงาน ที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยมา มาตรวจสอบที่ฟาร์มของเราค่ะตอนนี้ ซึ่งทางอุบลราชธานีได้นัดหมายเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ค่ะ
ความพร้อมของพื้นที่อะค่ะ
ขณะนี้ความพร้อมของพื้นที่ก็ เราเราได้ยื่นเอกสาร ทุกอย่างพร้อมครบหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการ ป้องกัน อุบัติเหตุต่างๆของของสัตว์ที่จะทำร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราจะมีส่วนโซนที่ป้องกันไว้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
ที่นี่มาเที่ยวมีอะไรบ้างคะ
ที่นี่มาเที่ยวตอนนี้ จะมีให้อาหารสัตว์ ขี่ช้างขี่ม้า แล้วก็ถ่ายรูปกับนกแล้วก็กับสิงโต แล้วก็จะมีสวนน้ำชั่งทองฟาร์มที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ในเมื่อในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ
เชิญชวนหน่อยค่ะ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน
ถามมึงว่าสัตว์ก็ได้ถามเรื่องสัตว์ที่เขาร้องเรียน
ในจังหวัดแล้วก็จังหวัดที่ใกล้เคียง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสัตว์มาถูกต้องไหมไม่ถูกต้อง
มา เยี่ยมชมชมช่างทองฟาร์มได้นะคะก็อยากให้ทุกท่านเข้ามา เยี่ยมชมด้วยตัวเองนะคะจะได้รู้ว่าทางช่างทองฟาร์มนี้ มีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างแล้วก็มีมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอย่างที่ทุกท่านได้เห็นตามโซเชียลค่ะ
ครับในส่วนของสัตว์ที่เรามาในนี้มันมีความหมายไอ้มีถูกต้องยังไงหรือไม่